คุณจะทำอะไรเพื่อแสดงความรักต่อประเทศไทย
ทำให้เมืองไทยสะอาดสวยงาม ประเทศไทยอ่ะก็เหมือนบ้านของเรา ถ้าเราทำบ้านของเราให้สะอาดอ่ะ คนต่างชาติเขามาเห็นอ่ะ เขาคิดว่าประเทศของเราเนี่ย เป็น the best land จริง
กินของไทย ใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทย ถ้าคุณอยากเห็น 1 บาทไทยเท่ากับ 30 ดอลลาร์ ก็แค่กินของไทย ใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทย แค่เนี้ยประเทศเราก็พัฒนาแล้ว
ปลูกต้นไม้ให้กับเมืองไทย 1 คน 1 ต้น 60 ล้านคน 60 ล้านต้น เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ป่าของเรา
แสดงความรักต่อคนไทยด้วยกัน ขอเพียงทุกคนแสดงความรักต่อกัน อย่างน้อยๆอาจเริ่มจากการยิ้มทักทายกัน ประเทศก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
แล้วคุณล่ะ จะทำอะไรเพื่อประเทศไทย เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ออกมาแสดงความรักต่อประเทศไทย